สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยู ยี่สิบสาม หวังพัฒนานักเตะขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ พลพรรคช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เตรียมบินลัดฟ้าสู่ประเทศกาตาร์ในช่วงเย็นวันนี้เพื่อลุยศึกโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า โดยก่อนการเดินทางทาคายุกินิชิกายะหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีได้เผยถึงความรู้สึกในการซ้อมสองครั้งที่ผ่านมาและเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ว่า การซ้อมที่ผ่านมาเราพยายามเน้นในเรื่องของสภาพร่างกายให้ทุกคนรักษาร่างกายให้ดีเพื่อที่จะเดินทางไปกาตาร์อย่างสมบูรณ์ที่สุดเพราะระยะเวลาเดินทางค่อนข้างนานอาจมีอาการล้าหรือบาดเจ็บได้ นักเตะทั้งหมดที่ผมเลือกมาถือว่าเป็นทีมที่น่าพอใจ และอยากจะเห็นนักเตะมีการแข่งขันผ่านในทีมให้มากที่สุด เพื่อที่ทุกคนจะได้แสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่และเล่นด้วยความดุดันตามคอนเซปต์ของทีม การไปลุยโดฮาคัพครั้งนี้ผมไม่ได้มีความกังวลอะไรอยากให้นักเตะเล่นเต็มที่ เพื่อที่เราจะได้เห็นความสามารถของทุกคนว่าใครทำอะไรได้บ้าง และถือเป็นการเช็คฟอร์มนักเตะด้วยว่าใครจะเล่นตามระบบทีมได้ เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเตะชุดนี้ให้สามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในอนาคตแต่ทุกอย่างอยู่ที่ศักยภาพของแต่ละคนด้วยซึ่งโดฮาคัพจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของพวกเขาอยากจะให้แฟนบอลชาวไทยส่งกำลังใจให้กับนักเตะชุดนี้เพื่อที่พวกเขาจะได้มีกำลังใจลงไปเล่นอย่างเต็มประสิทธิภาพ โปรแกรมฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า ของทีมชาติไทย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบไทย วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที คืนวันที่ สิบเก้า ตามเวลาประเทศไทย ณ ซาอุดบินอับดุลรอมาน สเตเดียม กาตาร์พบไทย วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที คืนวันที่ ยี่สิบสอง ตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลลาบินคาลิฟา สเตเดียม ไทยพบโครเอเชีย วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที คืนวันที่ ยี่สิบห้า ตามเวลาประเทศไทย ณ ธานีบินยัสซิม สเตเดียม ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ บี จี สปอร์ต